ต้นจากการประกวดแต่คุณร้องเพลงเพราะขนาดนี้เนี่ย
ครับผม
เห็นบอกว่าไปประกวดมาหลายรายการแพ้ทุกรายการ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ก่อนหน้านี้เพราะอะไรอ่ะ
ใช่ฮะ เพลงที่เพลง
ที่เลือก
แนวที่เลือกอะไปร้องมันไม่ใช่มันไม่มันไม่ตรง
ครับ
อืม
หรอคุณไปร้องเพลงแนวไหน
ครับผม ก็เริ่มประกวดตั้งแต่อายุสิบสองปีฮะสิบสองสิบเออสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบสอง สิบเอ็ด อ่า
ห้าเออ
ห้าปี
เออ
ได้สักรางวัลไหม
เออครั้งแรกอะเคยได้ที่หนึ่ง
ครับ เออ
เพราะว่าประกวดคนเดียว
ไม่มันใครใครเป็นคนจัดแม่เหรอที่บ้าน
เอาเพลงอะไรครับ
อะไรแล้วแต่หนูเลยลูก
เออจีบสาวอ่ะ
ว่างครับโสดครับจีบได้ครับแฟนผมแฟนผม
เออสังเกตพวกนักร้องอ่ะเวลาเขาพูดเสียงเขาจะแบบว่าเหมือนไม่ค่อยเต็มนะแต่เขาร้องร้องเพลงเพราะแต่เขาร้องร้องเพลงเพราะ
เออเพราะอะไรอ่ะ
จีบได้ครับแฟนผมแฟนผม
เป็นนักร้องจริงปะเนี่ย
แม่ ไม่ไม่แปลกใจไม่แปลกใจทำไมประกวดไม่ได้รางวัลขนาดร้องในรายการ
เอาจริงๆแล้วผมเป็นคนเฮฮาพี่
เฮีย เสียงเหินมาเลย
ไอ้แล้วก็อุตส่าห์ปูไปว่าเสียงเขาจะแหบแต่เวลาร้องจริงเสียงมาเต็มโอ้แหบยิ่งกว่าพูด
ได้ ไอ้นี่เหมือนโกรธตั้งแต่แซวโชเล่ ไอ้จมูกก็แค่เหมือนนี่เฉย
อืมอร่อย นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดน้องแซกเนี่ยไม่ได้เป็นอาชีพนักร้อง
ครับ
นะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นเกษตรกรด้วย
ใช่พี่
จะปลูกอะไร
คือบ้านปลายของ
จะปลูกอะไร
บางทีถ้าถ้าไม่ได้ดีทางร้องเพลงก็จะไปปลูกกัญชาที่บ้านนั่นแหละ
เออ อันนี้ตั้งใจเลยป่ะ
มันโยนมาแล้วก็ต้องเราเนี่ยเออ
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ไม่ก็แบบว่าจะแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรพวกนี้พี่
เออ
เออ
เลี้ยงสัตว์อะไรพวกเนี้ย
เออ อ่า
ครับผม
สัตว์ไม่ต้องไปที่หน้า
อ๋อเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอ่อปลูกพืชผักสวนครัว
ไอ้มึงเลิกดัดฟันเนี่ย มันพูดไม่ซัด
ชวนครัวชวนครัว
ปลูกพืชผักพืชผักสวนครัว
ตัว
ครับผมแล้วก็มีบ่อปลาเลี้ยงไก่ชนอะไรพวกเนี้ยชอบ
เขาชอบทางถนัดเขา
ชอบไก่ชน
ไม่เพราะบ้านเขาเลี้ยงไก่เยอะมากผมเคยไปนะเลี้ยงไก่กี่ตัวนั่นในบ้านเนาะสามสี่สิบตัวเนาะ
ใช่ สี่ตัวเอง
เนอะเยอะเยอะเลยอะบ้านเองอะ
ว้าวไปคุณไปบ้านทางไหนเนี่ย
เยอะมากเลยที่ล้อมรั้วไก่อะอ่า
อ๋ออันนั้นข้างบ้านผม
เออ
ครับบ้านตอนนั้นยังไม่เลี้ยง
โอเค
ครับ
แต่มาประกวดรายการกิ๊กดู
ใช่ฮะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โด่งดัง
จุด มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับ
เออ
อ๋อ
ครับ
เรื่องนี้ยังไงต่ออ่ะกิ๊ก
เงาเสียง
ครับผม
ดูแล้วยังไง
ละเงาเสียงอะน้อง
ไม่ไม่ครับเป็นตัวแทนของจังหวัด
เออ
เอาเหรอ
ครับผม
ตอนนั้นร้องเพลงอะไร
ก็ร้องอุ้ยมาร้องเพลงทั่วไปครับพี่ร้องเพลงตลาดทั่วไป
เออ
ครับ
เออ
ครับผม
ชื่อเพลงตลาดทั่วไปร้องที่
สไตล์สไตล์ตลาดทั่วไป
อ๋อสไตล์ อ๋อ
อ่าใช่ฮะ
แนวเพลง
ครับผม
แล้วจริงหรือไม่ครับที่แซ็คชุมแพเกือบลาออกจากวงการเพราะมีข่าวทำผู้หญิงท้อง
เป็นข่าวเป็นข่าวเป็นข่าว
มีข่าวมีข่าวเลยเหรอ
ข่าวมาจากไหน
ใช่ครับ
เหรอ
แก้ข่าวหน่อยแก้ข่าวหน่อย
ก็ เออความความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้มันก็เกิดความเล่าของระแหงกันอะไรประมาณนี้
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงมาเออให้ข่าวท้องอ่ะ
แล้วมีข่าวท้องอ่ะ
เป็นความเข้าใจผิดกันเพราะว่า
แต่ว่าไม่ได้แต่แก้ข่าวว่าไม่ได้ทำผู้หญิงท้อง
ไม่ได้ไม่ได้ทำทำครับไม่ได้ทำครับ
โอ้ข่าว ข่าวใหญ่เลยตอนนั้นอะ
กี่ปีแล้วเพื่อนกี่ปีแล้ว
ใหญ่ๆฮะ
ข่าวใหญ่เลยอะดูสิ
ตั้งแต่พศหกสิบมั้ยหกสิบแล้วหกสิบเอ็ดเนี่ยส่วนมากผมจะไม่ได้ทำอะไรฮะส่วนมากก็จะให้ทางผู้ใหญ่เขาเป็นคนจัดการไป
ดูสิ อสรมิตร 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 อสรมิตร